แบล็คแมมบาเป็นงูพิษชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในบางส่วนของทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกา งูชนิดนี้ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในงูที่อันตรายที่สุดในโลก
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
งูแบล็กแมมบาเป็นหนึ่งในงูที่อันตรายที่สุดในโลกและเป็นที่เกรงขามจากพฤติกรรมก้าวร้าวและพิษที่ทรงพลัง รูปร่างหน้าตาแม้จะมีชื่อว่าแบล็กแมมบาแต่ตัวของงูแบล็กแมมบาก็ไม่ได้ดำสนิทมันเป็นงูขนาดใหญ่เรียวยาวที่มีสีตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีน้ำตาลมะกอก ภายในปากของมันเป็นสีดำ jet black ซึ่งเป็นที่มาของชื่อแบล็กแมมบาเมื่อถูกคุกคามมันจะอ้าปากกว้างแสดงให้เห็นภายในปากที่มีสีดำซึ่งเป็นสัญญาณเตือนถึงผู้ที่อาจเป็นนักล่า ขนาดของงูแบล็กแมมบาที่โตเต็มวัยสามารถยาวได้ถึง แปดถึงสิบสี่ ฟุตหรือ สองจุดห้าถึงสี่จุดห้า เมตรโดยทั่วไปแล้วตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ งูแบล็กแมมบาพบในถิ่นที่อยู่หลากหลายทั่วภูมิภาคทะเลทรายซาฮารา รวมถึงทุ่งหญ้าสวรรณาป่าและพื้นที่โขดหินพบได้บ่อยในประเทศต่างๆเช่นแอฟริกาใต้สวาซีแลนด์นามิเบียโมซัมบิกบอตสวานาซิมบับเวและแซมเบีย พฤติกรรมของงูแบล็กแมมบาซึ่งจะออกหากินในเวลากลางวันและขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความว่องไวที่เหลือเชื่อ พวกมันเป็นหนึ่งในงูที่เร็วที่สุดในโลกโดยสามารถทำความเร็วได้ถึง สิบสองถึงสิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงหรือ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะทางสั้นๆแม้จะมีชื่อเสียงในด้านความก้าวร้าวแต่งูแบล็กแมมบามักขี้อายและชอบหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์ พิษของงูแบล็กแมมบาเป็นสารพิษต่อระบบประสาทซึ่งหมายความว่ามันส่งผลกระทบต่อระบบประสาทเป็นหลักเมื่อถูกงูแบล็กแมมบากัดเหยื่อจะมีอาการต่างๆมากมายรวมถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเวียนศีรษะระบบทางเดินหายใจเป็นอัมพาตและสุดท้ายหากปล่อยไว้โดยไม่รักษาอาจถึงแก่ชีวิตได้หากไม่มียาต้านพิษอาจถึงแก่ชีวิตได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที งูแบล็กแมมบาเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารและส่วนใหญ่กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กแต่ในบางครั้งพวกมันก็สามารถล่านกและล่าสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆกินเป็นอาหารด้วยเช่นกันเป็นที่ทราบกันดีว่าพวกมันเป็นนักปีนเขาและปีนต้นไม้ที่ยอดเยี่ยมและยังสามารถล่านกในรังบนต้นไม้ได้อีกด้วย การสืบพันธุ์งูแบล็กแมมบาเป็นงูที่ออกลูกเป็นไข่ตัวเมียจะวางไข่ประมาณ หกถึงสิบเจ็ด ฟองจากนั้นจะฟักไข่เป็นเวลาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ วันหลังจากฟักลูกออกเป็นตัวแล้วงูแบล็กแมมบาจะเป็นอิสระและไม่ได้รับการดูแลจากแม่ของมัน สถานะการอนุรักษ์ งูแบล็กแมมบายังไม่จัดอยู่ในประเภทใกล้สูญพันธุ์ อย่างไรก็ตาม การทำลายที่อยู่อาศัย และการข่มเหงโดยมนุษย์ เนื่องจากความกลัว มักเป็นภัยคุกคามต่อประชากรของพวกมัน การปฏิบัติต่องูแบล็กแมมบาด้วยความระมัดระวังและเคารพในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เป็นสิ่งสำคัญ และหากคุณพบงูแบล็กแมมบาวิธีที่ดีที่สุดคือ รักษาระยะห่างที่ปลอดภัย และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หรือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่หากจำเป็น เช่นเดียวกับสัตว์ป่าอื่นๆ สิ่งสำคัญคือ ต้องหลีกเลี่ยงการยั่วยุ หรือคุกคามสัตว์ เพื่อป้องกันความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ